ปีศาจหมูตามผู้หญิง มันจะกินผู้หญิง แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยทำไมช่วงนี้ฝนมันตกเมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตกเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยประกาศจับระวังมันออกอาละวาดมีรางวัลให้ผู้พบเห็นเบาะแสเฮ้ยนี่มันปีศาจหมู
เฮ้ยนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวนะ
ปีศาจออกอาละวาดอะพี่กุ๊ก
ปีศาจหมูออกอาละวาดเหรอ
อืม
เฮ้ยมีรางวัลให้ผู้พบเห็น
เออมีเรื่องสนุกสนุกทำแล้วพี่กุ๊ก
ใช่เราไปหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า
อืม
แต่ว่า
มืดแล้วอะ
ตอนนี้มันมืดอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าแล้วก็ไปทำชุดมาด้วยให้มันเข้ากับสถานการณ์
เออ โอเค
เดี๋ยวได้เจอกัน
The next day.
ตะดามาแล้ว
โอ้ย เกือบโดนหน้าเลย
โอ้ยนี่นะคะเราอะต้องแต่งตัวเป็นพระถังซัมจั๋งยังจังจังจัง
เดี๋ยวนะไหนแล้วไหนถังอะ
ก็นี่ไงคะพระถังนี่ไง
โอ้ย
โอ้ย
เขาไม่ใช่สะพายถังนี่มั้งพี่กุ๊ก
เอ้า เราอะต้องใส่ชุดแบบนี้ให้มันขลังทุกคน
อืม
ปีศาจหมูอะจะได้กลัวเรา
โอ้ยเจอแล้วพี่กุ๊ก
เฮ้ยปีศาจอะไรปีศาจอะไร
ปีศาจหมู
ไม่ใช่
เอาเหรอ
เฮ้ยนี่มันอะไรอะเฮ้ยนี่มันปีศาจตะกแตนแล้วก็ปีศาจด้วงกวางเฮ้ยทำไมมันไม่ไม่มีปีศาจหมูแต่มันมีปีศาจ
ไม่ใช่มั้งพี่กุ๊ก
ฮะ ตัวใหญ่มาก
อันนี้มันไม่ดิ้นไม่อะไรเลยอ่ะ
เอาไม่ดิ้นเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
หืม
มันรูปปั้นนี่
อ๋อนี่มันลูกปั้นโอ้ยไม่ใช่ซะหน่อย
อืม เฮ้ยว่าแต่อะ
ฮะ
ตะเกีย
ฮะ
เห็นอะไรไม่รู้อะวิ่งแวบไปแวบมาเต็มเลยพี่กุ๊ก
อ๋อ
มันต้องมีสิ่งมีชีวิตด้วยแน่เลยอะ
ต้องเป็นยานพาหนะที่ทำให้เราอะเดินทางไปชมพูทวีปได้แน่เลยค่ะทุกคนโอเคในชมพูทวีปบนดอยมันต้องมีปีศาจหมู
เออ อืม
เฮ้ยไปตามล่าปีศาจหมูต่อทำไมมันร้อนแบบนี้ร้อนอบอ้าวเวอร์
น่าสิ
ปีศาจหมูมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม
แต่ตอนเนี้ยก็ได้กลิ่นอยู่นะคะ
น่าสิ
ใครตดหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอก
ฮะ
กลิ่นมันฉี่มันอึตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
เหมือนฉี่มันอืดเหรออุ้ยไอตัวมา
กลิ่นแรงมากอืม เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงสัตว์ขนาดใหญ่มากเลยอะ
เสียงสัตว์ขนาดใหญ่กำลังร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือ
อืม
ฮะอันนั้นตัวอะไรอะปีศาจไดโนเสาร์ ปีศาจไดโนเสาร์ปีศาจไดโนเสาร์ปีศาจไดโนเสาร์เฮ้ยเฮ้ยมันทำไมตัวใหญ่แบบนั้นอะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ยคอก็ยาวเฮ้ยมันกินพืชหรือกินสัตว์หรือกินเนื้อ
อืม เออ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะหนีไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
อุ้ย ซากสัตว์ประหลาดพี่กุ๊ก
อะไรอะ เฮ้ย
มันต้องโดนใครกินทิ้งไว้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะ จริงเหรอ
ดูดิเป็นโครงกระดูกอะ
หรือว่าปีศาจหมูกิน
เป็นไปได้นะน่ะ
รีบไปจากตรงนี้ดีกว่า
อืม
อันนั้นอะไรอะ
เออ
ใครอะ นั่นมันปีศาจหมู แล้วไม่ใช่ปีศาจหมูธรรมดาเหรอ
อืม
ปีศาจหมูตามผู้หญิง มันจะกินผู้หญิง
เฮ้ย
เฮ้ยทำยังไงดี ต้อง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 ไปช่วยดีไหมอะ ไปช่วยดีกว่า
ใช่
ไม่ได้อะผู้หญิงอะอยู่ในอันตรายซะด้วยสิเฮ้ย
อืม
เฮ้ย มันตามผู้หญิงจริงด้วยอะเฮ้ยไอ้ปีศาจหมู
อืม
ไอ้โรคจิต
ใช่
ไอ้วิปริตไอ้วิตถาร
เออ
ไอ้สังคัง
ไปจัดการมาเลยงั้นน่ะ
จัดการเลยเหรอ
อืม
จัดการยังไงอะเราไม่ใช่พระถังซัมจั๋งจริงนะ
นั่นน่ะสิ เอา
แต่ว่าเราเห็นแบบนี้ เฮ้ยมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าที่คนเขาบอกอะว่ามีปีศาจหมูอะมันเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่
เฮ้ยแต่เราอะต้องไปช่วย มันลูบปากด้วย
อืม
เฮ้ยนี่มัน มันต้องการจะกินผู้หญิงจริงด้วยอะ
อืม
อ๋อรู้แล้วเราอะไปอ้อมหน้าผู้หญิง
อืม
เออ ไปทางลัดไง
ใช่
แล้วก็จะได้ไปบอกผู้หญิงว่าให้ระวังไอ้โรคจิตปีศาจหมู
เออ
อะไรอะตกใจหมดเลย เป็นคนบ้าเหรอแต่งตัวแบบเนี้ย
เอ้ยไม่ใช่คนบ้าจ้ะเนี่ยพระถังพระถังนี่ไงถัง
สงสัยจะบ้าจริงๆอะเอาของเล่นเด็กมาเล่น
เฮ้ยไม่ใช่นะเธอรู้ไหมตอนเนี้ยฉันอะกำลังตามล่าปีศาจหมู ปีศาจหมูเขาว่ามันจะไล่กินคน
ปีศาจหมู
ใช่
แล้วมาไล่อะไรแถวนี้ไหนล่ะ
เธอ มันอยู่หลังเธอแต่เธออย่าเพิ่งมองนะไอ้ปีศาจหมูอะมันอะตามเธอเมื่อกี้ที่ฉันเห็นนะมันอะ ตามแล้วมันก็ทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบอยากจะกลืนกลินเธออะ
สงสัยความสาวความสวยของฉันมันล่อให้ปีศาจหมูอยากกินอ่ะ
เฮ้ยเธอดูหน้ามันก่อนไม่ได้ดูนู่น ไม่เห็นไหมนะเราฉันว่านะวิธีทางรอดเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ รีบไปดีกว่าไปเร็วเร็วเร็ว อ้า ไอ้ปีศาจหมูไอ้ปีศาจหมูอ้าอ้า
โอ้
มันไอ้โรคจิตไอ้หมูไอ้ปีศาจหมูเฮ้ยมันมันมันควักอะไรอ่ะในกางเกงอ่ะ
โรคจิตที่ไหนอ่ะ เอามือถือมาคืน
มือถือใครอ่ะ
อ๋อ เหมือนจะเป็นของฉันนะ
ฮะมือถือเธอ
ใช่ เพราะว่าเหมือนฉันจะลืมไว้ตรงนู้นน่ะ
เดินตามตั้งนานเนี่ย เดินไม่หยุดไม่หย่อนเลย
นึกว่าเดินในทุ่งดอกไม้
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าแต่งตัวแบบเนี้ยนี่มันปีศาจหมูชัดๆเลยนะถึงจะเอามือถือมาคืนเป็นคนดีก็เถอะ
อืมใช่ แต่งตัวแบบเนี้ยจะมีคนที่ไหนเขาแต่งกัน
เออ
แต่งตัวแบบเนี้ย ผมกำลังจะไปงานคอสเพลย์ รอขนาดเนี้ย จะเป็นปีศาจหมูได้ไง
เอออย่างนั้นก็ต้องขอขอโทษด้วยนะคะเอออย่างนั้นก็ไม่รบกวนคุณแล้วค่ะขอบคุณมากที่เอามือถือมาให้นะ
โอ้เซ็งเลย เสียเวลามาตั้งนาน ไม่หยุดเลย เดินอย่างเดียว กลับดีกว่า
ดีนะเนี่ยเมื่อกี้เราเกือบโดนฟ้องหมิ่นประมาทแน่
ก็เธอนั่นแหละเล่นอะไรไม่รู้เป็นเด็กไปได้ ถ้าอยากเล่นอะไรสนุกสนุกแบบเนี้ยก็ไปเล่นได้ที่เกม Star Castle สิ
อ๋อเกม Star Castle โหมดไซอิ๋วสู่แดนชมพูทวีปใช่ไหม
ใช่
เกมนี้สนุกมากเลยนะทุกคนอยากให้มาลองเล่นกันนะสัมผัสความสนุกความอลังการของเกมพร้อมกับตัวละครที่คุณชื่นชอบฝ่าฟันปีศาจร้ายเปิดคัมภีร์พร้อมรับแต้มรัวๆที่ Star Castle เท่านั้น ลิงก์เกมอ่ะอยู่ใน description ด้านล่างนะถ้าทุกคนสนใจก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยค่ะนี่เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูนะ นี่เข้าสู่เกม
อืม เฮ้ยมันมีระบบอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืมขอ combo ขอ combo หุยนี่เปิดคัมภีร์พร้อมรับแต้มรัวๆมา
นี่
นี
อืมไม่เคยเห็นระบบเกมแบบนี้มาก่อนเลย
่ อืมเริ่มท้าประลองนี่ สำเร็จเห็นไหม อืม
อืมน่าสนใจอ่ะ อืมได้ตั้งยี่สิบสองแน่
อืม เอามาต่อต่อ อีกรอบอีกรอบ มายังมายัง เฮ้ย big win โอ้โหสุดยอด
บิ๊กวิน
super win ด้วย โอ้โหนี่ปีศาจหมูเลยเนี่ย
อืมอยากเล่นบ้างอ่ะก็ฉันขอยืมหน่อยแล้วกันนะ
เอ้าอุ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ นี่ก็มาลองเล่นกันนะทุกคนสนุกมากเลยวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย